ออเดอร์นี้แจ้งในระบบว่า ตอนแรกนะคะ เหตุน่าจะเข้าไปแก้สาเหตุแล้วนะคะ ตอนแรกแจ้งว่าสินค้ามีรอยนะคะ แล้วขอเปลี่ยน จากนั้นเนี่ยน่าจะแจ้งในหมายเหตุว่าลอง test ใช้งานไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเครื่องร้อนแล้วไฟตัดนะคะ โอเค การใช้ไฟมันจะต้องมีร้อนอยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นตัว แอล อี ดี อะนะคะ น่าจะแก้หมายเหตุไปรอบนึงนะคะนะคะ สายอะแดปเตอร์ ขาจับ หัวบอล ตัวไฟ
นี่เหมือน มันเปิดค้างไว้อะเพราะเมื่อกี้เนี่ยเครื่องร้อนเลยเนี่ย
อ๋อ มันเปิดมันไม่ปิด
ใช่
เปิดค้างไว้ เปิดค้างไว้จนแบตหมด กดค้างสิ
ไม่แบตไปหมดแล้วนี่แต่เหมือนกับ
เอา เอารีเฟกอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวมันโดนไฟ
ถ้าเป็นรอย
เป็นรอยไม่มีรอยอยู่แล้ว
ไม่มี
สินค้าใช้งานได้ปกติ สินค้าเปิดใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวขออนุญาตให้พนักงานเขาเปิดค้างไว้นะคะ อันนี้แจ้งว่า ยี่สิบ นาทีเครื่องร้อนแล้วไฟตัด เดี๋ยวให้พนักงานเขาเปิดค้างไว้นะคะ ว่าไฟจะตัดไหม แล้วเดี๋ยวเราส่งวิดีโอให้เจ้าหน้าที่ดู เครื่องร้อนไฟตัดกระพริบดับดับติดติด เป็นแบบนี้หรือเปล่า ดับดับติดติดแบบนี้ปะคะ อันนี้คือแฟลชนะ <laughs> อันนี้คือเป็นโหมดแฟลชนะคะ
เนี่ย
ลูกค้าเนี่ย แบบนี้คือโหมด lighting ที่เป็นเหมือนแฟลชนะคะ มันมีโหมดนะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้เนี่ย อันนี้คือแฟลชนะ อ่ะ เป็นโหมดปกติสิฟี อันนี้คือโหมดปกติ ลูกค้า ถ้าลูกค้าไปกดเปลี่ยนโหมดเนี่ย มันจะต้องดับดับติดติดนะคะ
กดตรงนี้
อืม ตรง ตรงตัวนี้ค่ะ ที่เป็น select อันนี้มันจะเปลี่ยนโหมดได้ สีไฟก็ dim ได้เลย เนี่ย จะเห็นตามร้านสตูดิโอทั่วไปที่เขาเปิดแฟลชแบบนี้ค่ะ ลูกค้า อืม โอเคฟีเดี๋ยวเธอเอาไปลองสักยี่สิบนาทีว่าไฟมันตัดไหม